ใช่ค่ะ
คือหมายความว่าต่อไปนี้ไปเนี่ยผมจะประกาศเลยนะครับว่า ชื่อที่ผมเอ่ยขึ้นมาจะได้ครองตำแหน่งนางสาวไทยประจำปีพุทธศักราช 2550 งามล้ำค่ากัลยาเทิดแผ่นดินนะครับ
ใช่ค่ะ
เอาละครับเตรียมตัวให้ดีครับ ตำแหน่งนางสาวไทยประจำปีนี้ได้แก่หมายเลข หมายเลขหนึ่งครับ หมายเลขหนึ่งคุณอังคณาตรีรัตนาทิพย์ครับ
ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ
ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับ
สารสองข้างหน้าเก้าเบื่อ
รองอันดับหนึ่งก็คือหมายเลข 14 นะครับน้องธนวาเทพศิริณอยุธยาครับ
เรียกท้องใบ หลังเก็บเบี้ยใต้หัว
ดิฉันขอกราบเรียนเชิญคุณหญิง
หางคงข้างหลัง
ประธานกรรมการการคัดเลือกนะคะให้เกียรติสวมมงกุฎและสายสะพายค่ะเรียนเชิญเลยค่ะ น่าภาคภูมิใจขอแสดงความยินดีด้วยนะคะเธอเป็นนางสาวไทยคนที่ 43 ของประเทศไทยค่ะเป็น
น้องเขาหุ่นดีมาก ใช่
ปีหน้าเรียนมานานแล้ว
เขาต้องแบบ ได้ได้ เดี๋ยวปีหน้าฉันไปรำบ้างแล้วนะเขา
โอเค
สำหรับหมายเลขถัดไปนะครับ ขอเชิญน้องปุ๊กกี้หมายเลข 10 ตัวแทนห้องม.6/3 ขึ้นมาตอบคำถามได้เลยครับ คำถามนะครับ คุณคิดอย่างไร หากเราเป็นตัวแทนของนักเรียนที่สามารถพูดเรื่องความกลัวที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของคุณ และมีวิธีเอาชนะมันได้อย่างไรครับ
เออค่ะน้องเขาไม่ตอบอะค่ะ เอออาจารย์คะ
พี่คะ
ครับ
พอดีน้องปุ๊กกี้เขาหูหนวกครับพี่
อ้าวเหรอ แล้วเราจะทำไงต่อครับ
ก็ทางทีมงานเขาบอกผมว่าให้ข้ามไปได้เลย
งานกับน้องหรือเปล่า
ก็ทางทีมงานเขาบอกผมมาอย่างนั้นค่ะ
ชัวร์นะ
ค่ะ
โอเคครับ
นี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่เหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นกับฉัน มันคือความฝันของฉันที่ไม่เคยก้าวข้ามความกลัวเหล่านี้ได้เลย กับแค่เรื่องที่จะพูดมันออกไป แต่มันต้องมีสักทางแหละ ที่มันจะทำให้ฉันกล้าที่จะก้าวข้ามตรงนี้ไปได้ แล้วมันถึงเวลาแล้ว
โอ้ อยากไปเรียนกรุงเทพบ่ลูก โอ้ได้เลยเดี๋ยวพ่อพาไปบ่มีปัญหา มากินข้าวก่อน นั่งนั่ง เดี๋ยวพ่อจัดให้ เดี๋ยวพ่อพาไปกินข้าวแล้วเราจัง ไปเตรียมตัวกันเนาะลูกเนาะ อยากไปเรียนกรุงเทพก็บ่บอก บ่มีปัญหาเลยลูกเอ้ย
ทางเราไม่สามารถรับน้องได้จริงๆค่ะคุณพ่อ เพราะว่าเราไม่มีล่ามที่จะคอยดูแลน้อง ต้องขออภัยด้วยนะคะ
บ่ได้เลยบ่ครับ
ไม่ได้จริงๆค่ะ เพราะว่าถ้ารับน้องเข้ามาเรียนจริงๆ จะเป็นปัญหาต่อการสื่อสารของน้องนะคะ
บ่เป็นหยังครับ ผมเข้าใจ ขอบคุณหลาย ๆ ครับ ปุกกี้ พ่อมีหยังสิให้เบิ่ง พ่ออยากให้ลูกสมัครไปประกวดเวทีนี้เบิ่ง เพราะว่ามันน่าสนใจดีนะลูก พร้อมบ่ลูก เอาเลยนะ หนึ่ง สอง สาม มา มา โอเคป่ะ
น้องคนนี้น่าสนใจนะคะ พี่คิดว่าผ่านค่ะ พวกแกคิดว่าไงกันบ้างอะ
แต่ว่าเราก็โอเคเพราะว่าลำสวยดีเนาะ
ใช่ลำสวยใช่
ใช่ไหม เออ
เดี๋ยวแจมโทรหาน้องเขาได้เลยนะคะ
ได้
ได้ค่ะ อันนี้เป็นน้องอีกคนนึงนะคะ ตัวนี้จะเป็นโปรไฟล์ของน้องค่ะ
พ่อคะสวัสดีค่ะ
หวัดดีลูกมาหยังล่ะ
มารับปุกกี้ไปอ่านหนังสือด้วยกันนะคะปุกกี้อยู่ไหมคะ
อยู่บนนอก เอ้ามาพอดี โอเค อย่าพากันกลับเด็กหลายเด้อ
ค่ะ
ฝากดูแลปุกกี้นำ
ได้ค่ะ มาไหม
ฝากดูแลปุกกี้นำเด้อลูกเด้อ
ได้ค่ะ เดี๋ยวดูแลให้ค่ะ เดี๋ยวดูแป๊บว่าเอามาหรือเปล่า
สวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะนี่ใช่เบอร์บ้านน้องปุ๊กกี้กาญจนาพิมพาหรือเปล่าคะ
แมนครับ
โทรมาจากกองประกวด Miss Deaf Thailand 2019 นะคะ จะโทรมาแจ้งว่าน้องปุ๊กกี้ได้ผ่านการเข้ารอบนะคะ แล้วก็ทางเราเนี่ยอยากให้น้องเนี่ยเดินทางเข้ามาร่วมเก็บตัวในกรุงเทพมหานครค่ะ แล้วก็เราเนี่ยจะออกค่าใช้จ่ายในการดูแลน้องทั้งหมดให้เลยค่ะ
แม่นอีหลีบ่ครับ ได้ครับเดี๋ยวผมสิฟ้าวแจ้งให้น้องเพิ่นฮู้แล้วก็ฟ้าวติดต่อกลับไปเด้อครับเด้อ
ค่ะขอบคุณมากเลยนะคะ
เฮ้ย ปุกกี้ลูก เป็นไงบ้าง เจ็บตรงไหนลูกโอ้ย เจ็บอะไรมั้งลูกเฮ้ย
มีใครอยู่แถวนี้ไหมคะ ช่วยหน่อยค่ะ
ฮัลโหลครับแจ้ง อุบัติเหตุครับยุดถนนบักแข้งอุดรครับ เฝ้ามานะครับนะ รถเฉี่ยวชนครับ
เสร็จแล้วเข้าด้านในได้เลยค่ะ
น้องปุ๊กกี้อุดรธานีอยู่ไหมคะ น้องปุ๊กกี้อุดรธานีอยู่ไหมคะ
ยังมาไม่ครบอีกเหรอ
ยังเลยค่ะพี่ค่ะน้องปุ๊กกี้คนนึงค่ะ
หรอ
พี่จะรอไหมคะ
อืม พี่ว่าน้องเขาคงไม่มาแล้วแหละเดี๋ยวแกเก็บโต๊ะเลยก็ได้
ได้ค่ะ
โอเค
น้องปุ๊กกี้ใช่ไหมคะ
เออรีบรีบเข้ามาเลยค่ะ
ยังทันนะคะ นี่ค่ะ เดินไปด้านนี้เลยค่ะ
สำหรับคำถามที่จะถามน้องปุ๊กกี้นะครับ ก็อยากจะถามว่าคุณมีความคิดเห็นยังไงบ้างกับ ความสามารถของคนหูหนวกครับ
จริงๆ แล้ว ชีวิตฉันก็ไม่ได้มีโอกาสแบบนี้บ่อยๆ หรือมันอาจจะไม่มีเลยก็ได้ ฉันคิดว่าแขนที่มีเฝือกติดอยู่ของฉัน คงไม่ใช่ปัญหาใหญ่สำหรับการประกวดครั้งนี้เลย เพราะสุดท้ายมันก็เหมือนกับตัวฉันเอง ที่อยากจะให้ทุกคนมองข้ามในสิ่งที่บกพร่องไป และเห็นถึงความสามารถของฉันจริงๆ ว่าคนหูหนวกทำอะไรได้มากกว่าที่คิด และครั้งนี้ฉันคิดว่าฉันก้าวข้ามในสิ่งที่ฉันกลัวมาตลอดได้แล้วจริงๆ อ้อ ฉันลืมบอกไปว่าบนเวทีฉันตอบอะไรไป ฉันแค่อยากบอกคนหูหนวกว่าฉันก้าวข้ามสิ่งที่กลัวมาตลอดได้แล้ว และทุกคนก็ทำได้เช่นกันค่ะ